สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันกับผมเก่งพรพ่อโสธร ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระมาพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมมาส่องนะครับ เป็นธรรมชาติเขี้ยวเสือแท้นะครับนี่ นี่นะครับ ก็เขี้ยวเสือแท้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมาส่องธรรมชาติความเก่ากันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ จะออกเทียนเทียนนะครับแล้วก็เนี่ยการแตกนะครับการแตกลานของร่องเลือดนะครับเนี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับ เราดูธรรมชาติความเก่าของเขี้ยวเสือได้นะครับเราก็ดูเครื่องรางชนิดอื่นที่ทำจากเขี้ยวเสือได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือประโยชน์ของ ของคลิปวันนี้นะครับนะนะครับ เขี้ยวเสือเนี่ยนะครับนะก็คือของดีนะครับของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับตามธรรมชาตินะครับนะ มีพุทธคุณนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาเล่า ให้ฟังนะนะครับเนาะ มาชมมาส่องแล้วก็นะครับ ว่าธรรมชาติความเก่าเนี่ย เนี่ยนะครับ คือยังไงนะครับแล้วก็พุทธคุณของเขี้ยวเสือนะครับที่ เป็นของทนสิทธิ์นะครับที่มีฤทธิ์ในตัวนะครับตามธรรมชาตินะครับนะครับดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ ก็นะครับเนี่ยนะครับดู เพื่อนพี่ดูความเก่าก่อนนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นส่วนด้านบนนะนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ ฝังอยู่ในเหงือกนะเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยปักเข้าไปนะครับเนาะเห็นไหมครับ แล้วเวลาเขาแกะเขี้ยวเอามาแกะเป็นแบบเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานหรือหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะเนี่ยเขาจะตัดนะครับเขาจะเอาครึ่งล่างนี้นะนะครับมาแกะ นะเพื่อนพี่นะครับ พอด้านบนเขาเห็นไหมครับ เนาะเขากัดกินอะไรเนาะเพื่อนพี่นะแล้วเสือเขาเขาแปรงฟันไม่ได้นะนะครับมันก็มีเห็นไหมครับ มันก็มีคราบต่างๆนะนะครับ ของเศษอาหารนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ดูเห็นไหมครับการลานนะครับ ก็นะครับพุทธคุณของเขี้ยวเขี้ยวเสือเนี่ยนะครับเนาะคือ จะเสกไม่เสกนะครับก็มี มีพุทธคุณตามธรรมชาตินะครับก็คือนะนะครับ เพราะเขาเป็นของทนสิทธิ์นะครับที่ที่มีฤทธิ์ในตัวนะครับเนาะ ก็คือเป็นการพูดผีนะนะครับการพูดผีปีศาจแล้วก็มหาอำนาจบารมีนะครับ เพราะเสือเขามีอำนาจนะพวกนี้นะครับเนาะ แล้วก็เมตตามหานิยมนะครับเนาะ คือการพูดผีทั่วๆไปแล้วนะนะครับก็คือ เขากลัวอำนาจของเสือนะพญาเสือนะครับเนาะนะครับเป็นเสือนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เสือโคร่งเสือไฟก็มีพุทธคุณเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็มหาอำนาจบารมีนะครับเนาะเพราะเขาเชื่อว่าเสือมีตบะนะครับเนาะ แล้วพวก รับราชการนะครับเขาจะชอบพก เนี่ยนะครับจะชอบพกเครื่องรางเกี่ยวกับเสือนะครับเนาะเหมือนถึงอำนาจบารมีนะครับ แล้วก็เมตตามหานิยมเนี่ยนะครับเนาะ อันนี้นะครับเพื่อนๆพี่สังเกตเสือไหมครับนะครับความสวยงามนะครับเห็นไหมครับลายต่างๆนะครับเนาะ เห็นไหมครับเสือ เสือทุกชนิดนะครับก็จะมีความสวยงามของเขานะครับมันทำให้คนอยากมองอยากเห็นนะครับใช่ไหมครับอันนี้คือเมตตา เมตตามหานิยมนะครับที่เขาจะอยู่ใน ในเครื่องรางของเสือนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหนังหน้าผากหนังเสือแล้วก็เขี้ยวนะครับเนาะเขาจะมีเนี่ยจะมีแบบ พุทธคุณทางด้านนี้นะครับเนาะมีฤทธิ์ในตัวทางด้านนี้แล้วก็ เวลาได้เกจินะครับเนาะ เอาไป เสกนะครับเนาะ เสกลงจานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนเพิ่มพลังให้ให้ ให้เขี้ยวด้วยนะครับเนาะนะครับนี่นะครับ ก็นี่นะครับเนาะที่ผมจะมาให้ดูวันนี้นะครับเนาะ เนี่ย ดูนะครับ ความเก่าของร่องเลือดนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ ความเหลืองนวลของ เขี้ยวเก่านะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว เห็นไหมครับเนี่ย มันจะออกเทียนๆนะนะครับเขี้ยวเสือเก่านะครับนะครับแล้วก็เหลืองนวลเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่จำเป็นต้องเหลืองเยอะแยะมากมายนะครับไอ้เหลืองผิดธรรมชาตินะครับ ระวังงานทอดนะพี่นะครับ เอาเขี้ยวไปทอดนะครับให้มันเหลืองนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะทุกวันนี้โควิดก็ เบาๆแล้วนะครับเนาะ ถ้ามีเขี้ยวเสือถ้าเพื่อนๆพี่นะครับ สงสัยนะครับบางทีก้ำกึ่งสงสัยลองดมดูนะครับลองดมดูมันจะมีน้ำมันนะครับ มันจะมีกลิ่นน้ำมันกลิ่นชะแลกอะไรต่างๆนะครับเนาะนะครับที่มันยัง ที่มันยังตกค้างกับงานนะนะครับเนาะผมเห็นบางทีงานดีๆนะโหกลิ่นแรงมากนะครับกลิ่นน้ำมันนะครับ นะครับมันไม่ จริงๆอะนะครับของเก่าสมมุติว่าเสือหลงเสือหลวงพ่อปานนะครับเนาะ กลิ่นอะไรต่างๆมันไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับเนาะมันไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับนะ นี่นะครับดูดู คราบเทียนเอ้ยไม่ใช่เนื้อเทียนเทียนนะครับไข เนี่ยนะครับแล้วก็มาดูงานของหลวงพ่อปานนะครับที่ผมจะเปรียบเทียบนะครับ นะครับ เนี่ยมันจะมีวันนะนะครับใกล้ๆกันนะครับ จะมีวันนะคล้ายๆกันนะครับเนาะเขี้ยวเสือเก้าอ่ะนะเพื่อนๆนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับวันนะเทียนเทียน เนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นไหมครับ ไขแล้วก็ไอ้นี่เห็นไหมครับความเก่าของร่องเลือดนะครับ ความแตกของร่องเลือดนะครับเนาะ เนี่ย นี่นะครับ ก็ส่วนตัวนะครับชิ้นนี้นะครับผมดูเก่านะครับเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับว่าไปไม่ถึงชิ้นนี้นะครับดูความเก่านะครับแต่ ธรรมชาติร่องเลือดอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับร่องเลือดแตกลายงาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย มันต้องไปเหมือนกันนะครับเนาะสมมุติอันนี้สิบนะครับอันนี้ก็ห้านะคุณพี่นะมันต้องเริ่มนับนะครับมันไม่ใช่แบบศูนย์หนึ่งนะครับมันไม่ได้นะครับเพราะของเก่า แต่อันนี้เก่ากว่านะครับเพราะเป็นเพราะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับแต่เห็นไหมครับ ธรรมชาติการแตกลานของร่องเลือดนะครับเนี่ย ถูกไหมครับแล้วก็เนี่ยจะให้จะให้ดูนะครับใจความสำคัญก็คือเนี่ย เนี่ยความเป็นเนื้อเทียนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนื้อเทียนเทียนนวลๆเนี่ยเขาเรียกนะครับเนี่ย ดูนะครับนะ จะดูชิ้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่แหละครับที่ที่จะพาชมพาส่องวันนี้นะครับเนาะเนื้อเทียนเทียนธรรมชาติ ความเก่าของเขี้ยวเสือแท้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเทียนเทียนนวลๆเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ช่ำๆนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็นะครับนี่ การแตกลานของร่องเลือดนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะนะครับ แตกลานของร่องเลือดก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะเหมือนนี่นะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะเขี้ยวนะครับมันก็ต้องมีเส้นเลือดหล่อเลี้ยงอะนะเพื่อนๆนะครับเนาะพอ เขาหลุดจาก เขาหลุดจากฟันมาเขาหลุดจากเหงือกมานะนะครับเนาะร่องเลือดพวกนั้นก็ใช่ไหมครับมันก็ไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงไงครับนะ มันก็ค่อยๆอ้าออกอ้าออกนะครับตามความเก่านะครับเนาะอ้าเยอะก็เก่าเยอะนะครับอ้าน้อยก็เก่าน้อยเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะนี่นะครับ นี่ แล้วก็ดู ด้านบนนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ คาบไขความเก่านะครับนะครับ ก็ถ้าถ้าใครนะครับเนาะถ้าชอบทางสายเครื่องรางสายนี้นะครับเนาะถ้าไม่ซีเรียสนะครับเนาะ หาเขี้ยวเสือแท้ๆนะครับเนาะแท้ๆแล้วก็ ไปให้ครูบาอาจารย์นะครับเนาะที่ท่านเคารพนะครับที่ที่เพื่อนๆพี่เคารพนะนะครับเนาะ เขาลงคาถาให้แล้วเขาก็ให้จานนะครับให้จานกำกับให้ก็ใช้ได้แล้วครับหรือว่าไม่ต้องจานก็ได้นะครับเนาะใช้ ใช้เลยก็ได้นะครับเนาะเพราะเขาเป็นของดี เป็นของดีที่ มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะเขาเรียกว่าของทนสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับเนาะ ตามธรรมชาตินะครับ นะครับก็คล้ายๆเขี้ยวหมูป่านะนะครับเขี้ยวหมูป่าเขี้ยวเสือนะครับเนาะ นะครับคดต่างๆนะครับมันเป็นของดีตามธรรมชาตินะครับที่ มีมาแต่โบราณโบราณนะครับ นี่นะครับ ก็ดู พ่อปลาหลายๆชิ้นก็ได้นะครับเห็นไหมครับอ่ะดูอีกชิ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเขาเหลืองนะครับแต่เขาเหลืองเป็นมาทำเป็นเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนะครับ เขาไม่ได้เหลืองโดดๆนะครับเนาะไอ้เหลืองแห้งๆอย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับมันต้องเหลืองนวลๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ย เหมือนเรื่องเหลือง นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเทียนเทียนเหลืองๆนวลๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ดูง่ายนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับที่จะมีเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ รอยแตกลานของร่องเลือดนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับแล้วก็ดูชิ้นเมื่อกี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับรอยแตกลานของร่องเลือดนะครับนะ แล้วก็เหลืองๆนวลๆนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ ที่มาให้ชมให้ส่องกันวันนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็คือความหมายผมนะครับ เนี่ยเราดูธรรมชาติของ เขี้ยวเสือเก่าไปแล้วนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเกจิ ท่านใดนะครับที่เอาไปแกะนะครับ ธรรมชาติของสิ่งของที่เอามาสร้างเนี่ยนะครับมันก็ต้องเหมือนกันไงครับมันก็ต้องเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่จะแตกต่างก็คือรอยแกะนะครับรอยแกะรอยซ้อต้องเก่าแล้วก็ แล้วก็ศิลป์นะครับศิลปะของ หลวงพ่อนั้นๆนะนะครับที่ ที่เอามา ที่ท่านเป็นศิลปะของท่านนะนะเพื่อนๆนะครับเนาะก็แค่นั้นเองนะนะครับแต่ นะครับของเก่านะครับมันก็ต้องใช่ไหมครับ เนื้อหาที่เอามาสร้างต้องเก่าแล้วก็รอยแกะต้องเก่าแล้วก็ศิลปะต้องไปทางนั้นนะครับเครื่องรางมันก็เล่นง่ายๆแค่นี้เองนะครับเนาะ นะครับ เก่าธรรมชาติทำนะครับไม่ใช่เก่าคนทำนะครับเนาะเก่าคนทำเหลืองๆหน้างานทอดนะครับดูให้ดีดูให้ขาดนะครับ นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะลองเลือดต่างๆนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะรับชมนะครับแล้วก็ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ